จากออฟฟิศผม 200 เมตรถึงครับผมใกล้แบบไม่รู้จะพูดว่าใกล้ยังไงแล้วนะฮะร้านลุงแจ๊คอาหารตามสั่งนะครับร้านเขาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจไงบ้างนะฮะแต่ที่สำคัญเห็นคนแถวนี้เขาบอกว่าประหยัดถูก ให้ คุ้มค่าแล้วก็อร่อยเราต้องควรกินอะไรก่อนเนี่ยเขามาพร้อมกันขนาดนี้ แต่เขาทำได้แบบโดยรวมออกมาดูดีเลยครับ เขาผัดได้แบบนัวผงกะหรี่มันจะมองพองๆฟูๆเวลากินเข้าไปแล้วมันแบบดีมากผมว่าเมนูนี้เด็ดมากคอนเซ็ปต์เขาบอกไม่ต้องมีตังค์เยอะนะฮะได้กินอาหารอร่อยเหมือนภัตตาคารลงมาหาคนธรรมดา สวัสดีคุณทุกคนครับผมพีทอีทแหลกนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่นวลจันทร์64ครับรู้สึกว่าจะเป็นร้านที่เดินทางไกลที่สุดแล้วครับประมาณ
200 เมตร
200 เมตรถึงครับผมจากออฟฟิศผมใกล้แบบไม่รู้จะพูดว่าใกล้ยังไงแล้วนะฮะลุงแจ๊คอาหารตามสั่งทำไมป้ายเขาเขียนลุงแจ็คแปบโฮร้านเขาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจไงบ้างนะฮะแต่ที่สำคัญเห็นคนแถวนี้เขาบอกว่าประหยัดถูก ให้ คุ้มค่าแล้วก็อร่อยนะเดี๋ยวไปลองด้วยครับเป็นไงฮะไป ลุงแจ็คแปบโฮอยู่ไหนฮะ ลุงแจ็คแปบโฮดีฮะ ไม่ทำไมลุงมาเปลี่ยนเป็นลุงแจ็คแปบโฮอ่ะเป็นลุงแจ็คเดิมๆก็ดีอยู่แล้วไป อ๋อลูกน้องทำให้เห็นแจ็คแปบโฮนะฮะโหเป็นลุงแจ็คเดิมๆก็ดีอยู่แล้วไปแจ็คแปบโฮทำไมเนี่ยล้อเล่นล้อเล่นนะน้อง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นราคาถือว่า จับต้องได้เลยฮะหลายๆคนบอกว่าร้านนี้อร่อยแล้วเราไปอยู่ไหนวะ200 เมตรจากออฟฟิศแล้วไม่ได้มากินเนี่ย แต่ผมสั่งให้ดูครับเพราะเมนูเขาน่ากินหลายอย่างมาก หมูนุ่มทอดกระเทียมไข่ดาว เอาเป็นเนื้อทอดน้ำปลาเปล่าๆกุ้งคั่วพริกเกลือไข่ดาวหมูนุ่มผัดผงกะหรี่ไข่ดาวข้าวเนื้อปลานิลทอด3รสใส่ไข่ดาวด้วยแกงส้มชะอมกุ้งกับต้มยำโป๊แตกอยากกินแล้วก็เอาซี่โครงโอ้โหดีใช่ไหมฮะ อร่อยใช่ปะ จริงปะ อร่อยมากใช่ปะอ่ะ หมูมะนาวอร่อยไหมฮะ อ่ะอร่อยเขาบอกอร่อยอะ หมูเมนูด้วยอ่ะไอหมูมะนูอะไรหมูมะนาว ระหว่างนี้ฮะก่อนที่จะรออาหารเดี๋ยวผมพาไปดูสิ่งที่น่าสนใจสักแป๊บนึงฮะ
วายคอลเลคชันใหม่เลิศมาก แล้วเมื่อไหร่เพื่อนมันจะมาก็ไม่รู้เนี่ยโทรก็ไม่รับแล้วอยู่พารากอนอีก ช็อปก็ไกลเกิน
มาแล้วค่ะ มาแล้วขอโทษที
นานเกินอันเนี้ยแล้วรู้ไหมว่าไปที่ไหนเนี่ย
sorry ไม่รู้หรอก
พารากอนค่ะ
ก็ไปสิ
จากนี้40 นาทีแล้วกระเป๋าเหลือใบเดียว
ได้ เนี่ย อันเนี้ยฉันก็จะไปซื้ออันนี้เหมือนกัน
ของฉันค่ะแล้วแกมาฉันแกต้องให้ฉัน
ได้อย่าฉันเลี้ยง
เลี้ยงอะไร
นี่โอมากาเสะไหมล่ะเธอจะกินปะล่ะ
ไม่ตอนนี้ไปให้ถึงก่อน
อย่าพูดมากไป เร็ว พูดมาก ซื้อก็ไม่ทัน
แกเห็นไอ้ fashion week เมื่อคืนปะฉันสั่งแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ฉันอัปเดตตลอด
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะบินไปไม่ใช่เหรอ
ไปได้ก็ซื้ออีกได้ฉันจองไว้อีกใบหนึ่ง100,000
แล้วถ้าใบนั้นล่ะ ใบนั้นที่แกจองที่ไทยอ่ะ
แกจะเอาไหม
แกให้ฉันปะ
ให้ได้
แต่แกให้ฉันก็ขอบคุณนะ
ไม่กี่บาทแก
เลอบ้าแก
อยู่แล้ว
ใบนี้ก็สวยนะ
โอ้ดาวน์โหลดมา ตัวละครแม่งโคตรเยอะ ปืนแม่งแจ่มว่ะมันเจ๋งอ่ะโอ้โห
แกชอบป่ะฉันซื้อให้
อุ๊ยจริงเหรอแต่ว่าฝรั่งเศสเลยนะ
อุ้ย
อุ๊ย
ผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
เธอมาชนเพื่อนฉัน
โทษจริงผมไม่ได้มองทางครับผมขอโทษครับ
แล้วทำอะไรไม่มองทางก้มหน้าก้มตาทำอะไรหาเหรียญเหรอ
ผมนั่งเล่นเกมแล้วผมไม่ได้มองผมขอโทษจริงนะครับเดี๋ยวผมเช็ดให้ก็ได้
เอะอะก็ถอดเสื้อทิ้งมาเพิงมั้ง
เดี๋ยวผมเช็ดให้ครับ เดี๋ยวผมเช็ดให้ครับ
อย่า
เดี๋ยวผมเช็ดให้ผมรับผิดชอบให้ก็ได้ครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
แต่รู้จากสภาพแล้วเกมไม่น่าเลิศเก่าแก่มันน่า
ขอร้อง อย่าทำร้ายผมเลยอย่าผลักอย่าทำอะไรผมเลยผมขอโทษครับ
ทำอยู่แล้ว จะทำอีก เกมแก่ๆก็ไปเล่นอยู่บ้านเถอะ
สกปรกอะดูดิ
โอ๊ยขอโทษ
ดูนี่แต่งตัวก็สกปรกอะ
เอ้ยคุณหนูไม่ได้การแล้ว หยุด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 พวกคุณทำอะไรกันเนี่ยพวกคุณรู้ไหมว่าชายคนนี้เป็นใคร
เป็นใคร
เขาคือท่านประธานบริษัทท่านประธานบริษัทของเจ้าของคู่กันนี่ทั้งหมดเลยลุกขึ้นมาประธาน
เฮ้ย ท่านประธานเหรอทำไมเราไม่รู้มาก่อนเลยอ่ะ
ใช่แล้ว ผมคือท่านประธานเอง
ท่านประธาน
คุณว่าเกมผมเมื่อกี้ผมไม่โอเคเลยนะรู้ไหมมันคือเกมอะไร
เกมอะไรอะคะ
เกม Arena Breakout
Arena Breakout
เป็นเกมแนว shooter-looter ที่มีกราฟิกระดับ Next Gen
กราฟิกระดับ Next Gen
มันเป็นเกมที่ชิงไอเทมไม่เหมือนใครเกมนี้มันเป็นเกมที่ผสมผสานความมันของการจำลองสงครามในโลกของมือถือ เกม Arena Breakout อ่ะเป็นเกม FPS ที่สมจริงและตื่นเต้นที่สุดที่เคยมีบนโลกมือถือคุณสามารถปรับแต่งและผสมผสานที่เหมือนของจริงได้มากกว่า 700 โมดูลตามสไตล์ของคุณเองผู้เล่นที่มีอิสระการต่อสู้จะชนะได้ก็ต้องหนีออกจากพื้นที่รบให้ได้เท่านั้น จะรับทรัพย์หรือหมดตัวจะเสี่ยงจนกลายเป็นผู้ชนะหรือไม่เสี่ยงแล้วอยู่เป็นผู้แพ้เนี่ยตัวคุณเท่านั้นแหละที่จะเป็นคนกำหนดตะลุยเข้าไปใน Arena Breakout ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store เอาตัวรอดไปด้วยกัน Shoot and Loot
ท่านประธานเมื่อกี้ท่านประธานล้มไปคงเจ็บนะดูนะครับแต่ของพวกนี้ผมก็ไปฟาร์มมาจากในเกมนะมีแทบทุกอย่างเหมือนในชีวิตจริงเลยเนี่ยคือวันนี้ฟาร์มมาได้เยอะเลยดู มีเต็มเลยเนี่ยอาหารกระป๋องโซดาเต็มไปหมดเลยถ้าผมได้มาเนี่ยผมฟาร์มมาจากในเกมกินเพื่อฟื้นฟูพลังก่อน
อันนี้
อันนี้
ไอเทมในเกม
ผมฟาร์มมาจากในเกม
ฟื้นฟูพลัง
ฟื้นฟูพลังก่อน
อยากขอลองกินหน่อย ฟื้นฟูพลัง
ฟื้นฟูพลังก่อน
น่ากินจังเลยค่ะ ขอกินหน่อยได้ไหม
คุณมาขออะไรผมกินผมขอไล่คุณสองคนออก
ไล่ออก แต่ก็ดี
แต่
ว่าจะไปโหลดเล่น
เดี๋ยวไปเล่นด้วย
ทำงานก็เหนื่อยนอนเล่นดีกว่า
อย่าไปโหลดเลย
สนุกฉ่ำ
บ๊ายบายสนใจ
อะไรของมันวะเนี่ย
มันเป็นอย่างนั้นวะ Arena Breakout ดาวน์โหลดได้แล้วที่ App Store และ Play Store โอ้โหสิ่งที่น่าสนใจอยากจะบอก เห็นแบบนี้เวลาผมเลื่อนโซเชียลดูบางทีมันชอบมีละครคุณธรรมขึ้นมาใช่ปะผมก็ชอบดูผมชอบเสียงเพลงอ่ะก็นั่งคิดในใจว่าเฮ้ยอยากลองทำเล่นๆดูออกมามันก็ฮาๆดีนะครับก็สนุกฮะก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับผมเรามาชิมกันดีกว่ามาครับเราต้องควรกินอะไรก่อนเนี่ยเขามาพร้อมกันขนาดนี้
อยากให้กินเส้นกรอบ
เอานี้ก่อนได้ไหมอันนี้ครับเป็นราดหน้าเส้นกรอบครับผม ราดหน้าเส้นกรอบนะครับไปครับ อร่อยอ่ะ คือที่จริงมันต้องปรุงกันแหละแต่เขาทำได้แบบโดยรวมออกมาดูดีนะครับตัวน้ำมีความแบบเข้มข้นกำลังดีเส้นกรอบๆพอเรากินเข้ากันแล้วมันโคตรอร่อยเลยนะคอนเซ็ปต์เขาบอกไม่ต้องมีตังค์เยอะนะได้กินอาหารอร่อยเหมือนภัตตาคารลงมาหาคนธรรมดาถ้าเป็นภัตตาคารถ้าจานนี้ถ้าหน้าเส้นกรอบเนี่ยให้ถูกสุดเลยป่ะ99อ่ะ เท่าไหร่
65 บาท
เนี่ยนะ ราคาได้รสชาติได้คือหลายๆอย่างมันได้ครับมัน match กันแล้วก็มาถ่ายให้คนดูได้รู้ดีกว่ามันมองคุ้มค่าดีนะตอนนี้เรามาชิมบอกคนดูใช่ไหม เอา
แต่เมนูเขาเยอะเนาะ
นี่อันนี้เป็นปลานิลเนื้อปลานิลทอด3รสนะฮะ ไปครับ
ราคาของ เนื้อปลานิลทอด3รสนะครับ ราคานะครับอยู่ที่65 บาท
เนี่ยนะ
ที่พี่พีชกินอยู่มีไข่ดาวให้ด้วย
อร่อยอ่ะอร่อยมาก
65 บาทครับ
ถ้าสามรสเขาปรุงมาแบบนี้ทุกรสครับเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานอร่อยมาก นี่ครับเนื้อทอดน้ำปลาครับเขามีทั้งราดข้าวแล้วก็
เป็นกับข้าว
เป็นกับข้าวนะถ้าเป็นกับข้าวมันจะแพงขึ้นนิดนึงแหละนะแต่ว่ามันจะได้เยอะขึ้นขอดูนะครับว่ารสชาติเขาจะดีไหม
เป็นกับข้าวเนี่ย จานนั้นอ่ะ90 บาท
อร่อยเหมือนไม่ค่อยเชื่อ มาขอลองอย่างอื่นลองอันนี้ได้ป่ะอยากกินมากเลย
นี่คืออะไร เครื่องปั่นหรืออะไร
อันนี้เป็นผัดผงกะหรี่หมูนุ่ม นี่ ไปนะฮะ
จานนี้ก็65 บาทเช่นกัน
อร่อยนะ ตัวกลิ่นผงกะหรี่หอมมากครับเขาผัดได้แบบนัวผงกะหรี่มันจะมองพองๆฟูๆเวลากินเข้าไปแล้วมันแบบดีมากลุงแกเคยเปิดภัตตาคารเหรอ
รส ใช่ลุงก็เคยเป็นเชฟมาก่อน แกเคยเป็นเชฟอยู่ร้านอาหารดังร้านตามสั่ง
ลุง เขาเคยเป็นเชฟอาหารดัง
ใช่
ร้านอะไรอ่ะ
อยู่โรงแรมโรงแรมหนึ่งไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
เชฟโรงแรมด้วยเหรอ
ใช่แกออกมาแล้วไง
ตายแล้ว เราชิมน้ำเลยนะครับอันนี้เป็นรวมโป๊แตกครับขอกินน้ำโป๊แตกเขา โอ้โห ลุงดื่มปะวะ รสชาติจัดจ้านขนาดนี้ มีเนื้อปลา นะฮะ เนื้อปลาสดด้วยครับ แต่อันนี้น่ากินอ่ะ
นุ่มมากกระเทียม
ดีป่ะดีป่ะ ลองดูก่อนว่าพูดจริงเปล่า อันนี้อร่อยมากอ่ะ มันแบบ เฮ้ยแต่อร่อยอร่อยมันไม่รู้ชอบเมนูนี้คนอื่นบางทีเขากินกับซอสพริกไงแต่เราชอบให้มันแบบพริกน้ำปลาเยอะอร่อย เมื่อกี้ใส่พริกน้ำปลาไปอร่อยขึ้นอีก 20% เลยครับ แกงส้มชะอมกุ้งครับ ชัดแล้ว ลุงดื่มชัดเจน ลุงเขาเป็นคนดื่มไหมครับ เขาดื่มป่ะครับ อ๋อจะบอกอยู่ว่าต้องบ้างแหละครับเพราะทำรสชาติขนาดนี้รสนะฮะ
เปิดมากี่ปีแล้วครับลุงแจ็คเนี่ย
ที่นี่เหรอครับ
อ๋อเชฟ
เหรอเปิดมา5-6 ปีแล้วเหรอแล้วเราไปอยู่ไหนมาวะ โหดีอ่ะดีจัดเลยแกงส้มคือผมบอกเลยว่าแบบจะอมคงจะอมไข่แบบ กุ้งก็ตัวใหญ่แล้วที่สำคัญคือไม่เละสดด้วยครับอร่อยมาก มันจะมีความอันนี้แบบ หอมๆเปรี้ยวๆรสจัดจ้านนะครับ นี่หมูมะนาวใช่ไหม ไหนครับหมู ชัดเจนเลยดื่ม <laughs> อันนี้ครับหมูสับคั่วไข่เค็มครับ เวลากินหมูสับคั่วเนี่ย มันจะมีอันนี้มันจะคั่วไข่เค็มมาแล้วครับแล้วก็โปะไว้ที่ข้าวนะฮะ เมนูนี้อันนี้อร่อยมากครับอันนี้ผมชอบมากๆผมชอบเวลาหมูเวลาเขาลงไปคั่วกับไข่มันจะมีความมันของไข่เค็มอยู่แล้วก็หอมตัวกระเทียมกระทะแล้วก็มีพริกซอยอร่อยมากผมว่าเมนูนี้เด็ดมากอ่ะเนี่ยซี่โครงหมูตุ๋นต้มน้ำปลา
หน้าตาเหมือนซี่โครงหมูน้ำแดงเหมือนกันนะ
ลองดู
ความรู้สึก ก็อาจจะแดป
โห อันนี้มันจะอมแบบหวานๆหอมๆนะครับแต่ตัวซี่โครงเขาทำดีมากคือมันหลุดไปเลยมันลุ่ยไปเลย โอ้โห น้ำมันจะออกแบบเป็นน้ำแบบอ่ะเหนียวๆนิดนึง หวานๆหอมๆอร่อยดีครับอันนี้ครับกุ้งคั่วพริกเกลือครับ ไปครับ เขาทำอาหารอร่อยนะอันนี้เลย50-60 บาท
65 กี่ตัวเนี่ย5 ตัวกินไปแล้วตัวหนึ่ง 6
7
ซ่อนไว้
เขาบอก32 7832
78 78ไม่ใช่56อ่ะ4832เนี่ย
ไม่ออเดอร์ของเขาไอ้บ้า
แล้วถ้าปากขมุกขมิบช่องสุดคูณ
กลัวผิดกลัวผิด ห้องอยู่
ดูดิหมูมะนาวแบบ หมูมันนุ่มมันอร่อย
ปกตินอกจากแม่ทำไม่กินร้านไหนเลยนะจริงๆ อุ้ย
มันดีนะหมูมันนุ่มนะ
ดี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  มันดีตรงที่ว่าเขาใช้หมูนุ่มมาทำเว้ย
มันกินง่าย
เนื้อหมูมันไม่กระด้างถ้าสังเกตว่าเมนูต่างๆของร้านเนี้ยก็จะเป็นหมูนุ่มหมูนุ่มทั้งนั้นนะ
แต่ว่าหมูนุ่มมันพอมันเข้าไปอ่ะแล้วมันทำให้มันอร่อยรสชาติมันเลยถึงเนื้อในข้างในหมู
อันนี้ผมชอบเลยนะอันนี้ดีเลย
อันนี้โอเคคือกระดูกหมูนี่ลุยมาก
อืม มันหวานเค็ม
มันหวานเค็มใช่แต่ว่ามันไม่ได้เค็มเยอะมันหวานนำมากกว่า
กำลังดี ไม่ได้เค็มเยอะไม่ได้เค็มเยอะ
แต่มันหอม
แล้วกลมกล่อมอร่อยอร่อย
แต่ข้อดีของมันคือกระดูกหมูเนี่ยซี่โครงหมูมันนุ่นมากมันหลุดออกไปเลยครับพอเข้าไปคือแทบไม่ต้องใช้ฟันแบบแทะเลย
มันเปื่อย
เยี่ยมมาก
ถ้าให้เลือกสามเมนูสามอันดับที่ชอบในวันนี้
ชอบส่วนตัวนะ
อ่า
เอาเมนูวันนี้ที่ผมลองสั่งมากินนะหมูสับคั่วไข่เค็มอันนี้ให้อันดับหนึ่งเลย แล้วก็สอง
มองไม่เห็นเพราะไอ้บุ๋มมึงกินหมดแล้ว
โอ้โหกูกำลังจะมองซากเก่าๆไอ้บุ๋มเว้ยโอ้โห ผมให้เป็นหมูกระเทียมของบอสอ่ะ
เบอร์สอง
เป็นอันดับสอง
แล้วเบอร์สาม
เอาเป็นราดหน้า
ราดหน้าเส้นกรอบ
แวะมาได้นะนวลจันทร์64ครับร้านลุงแจ๊คอาหารตามสั่งนะครับราคาจับต้องได้เข้าถึงทุกกลุ่มคน ปริมาณโอเคเลยรสชาติดีเลยนะครับผมคุ้มค่าแน่นอนลองมากินตามกันได้หลังจากนี้ดิเราจะลำบากแล้วนะพอเทปนี้ลงไปแทนที่เราจะได้เดินมากินง่ายๆคราวนี้จะเริ่มลำบากแล้วนะอ่ะครับ ฝากหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้หน่อยนะฮะคนจะได้แบบรู้1ร้านอีก1ร้านที่ดีๆแล้วกันนะฝากนิดนึงฮะ